เปิดกรุผีไทย โดย เหม เวชกร ตอน ทำมาก็ทำไป เรื่องนี้เป็นอีกตอนหนึ่งของนายสมัยผู้ร่วมสมาคมที่กุฏิคุณนบวัดระฆัง นายสมัยได้เกิดรักผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นนักเรียนในโรงเรียนภาษาอังกฤษของนายสมัยและครูพยุง แต่ทางบ้านของหญิงคนรักผู้มีฐานะดีได้เกิดความยุ่งยาก น่าหวั่นหวาด คล้ายจะมีภูตผีปีศาจเกิดสิงขึ้นในบ้าน จึงทำให้นายสมัยของเราต้องเข้าไปพัวพันอยู่ด้วย อีกแล้วสิคุณที่รัก ภูตผีปีศาจมายุ่งกับผมอีก เกิดรักผู้หญิงขึ้นสักคนก็มีเรื่องยุ่งๆเกิดขึ้นทางบ้านของเธอ เธอก็เดือดร้อนนัก ถ้าผมจะไม่เดือดร้อนไปกับเธอบ้างจะเรียกว่าผมเป็นคู่รักของเธอได้อย่างไร
จริงนะสมัย ฉันก็เกิดเป็นคน ในยุคใหม่ๆนี่เอง ไปไปมามาจะต้องเชื่อว่าโลกนี้มีผี เหตุการณ์ที่บ้านมันยุ่งยากและมีท่าทางว่าจะเกิดภูตผีปีศาจขึ้น แต่ก่อนมาเมื่อสียังเด็กๆ ไม่เคยมีอะไรอะไรแปลกอย่างเวลานี้ มันทำให้สีหวาดหวาดไปว่า มันจะเป็นภูตผีปีศาจจริงๆ
ประภาสีพูดกับผม มีอย่างไรบ้างที่สีคิดว่าเรื่องทั้งหมดจะเกี่ยวกับผีกับสาง ผมถาม เธอเอนหลังพิงพนักเก้าอี้แล้วถอนใจยาวก่อนจะพูด
โอ้ยมีมากอย่าง
เธอพูดพลางผ่อนลมหายใจ
บ้านสีน่ะมีพื้นที่กว้างขวาง มีต้นไม้ใหญ่ชนิดตกผลมากต้น แทบจะเป็นสวนหรือป่าย่อมๆเชียวนะ แต่ว่าก่อนเก่าเคยเป็นที่รื่นรมและร่มเย็น เดี๋ยวนี้มันน่ากลัว เจ้าหมู่ไม้ใหญ่ๆนั้นคล้ายจะเป็นที่สิงสู่ของภูตผีปีศาจไปเสียแล้ว
มันเป็นยังไงล่ะ
พ่อของสีมีจดหมายมาบอกว่า เจ้าดงไม้เหล่านั้นเวลากลางคืนจะยวบยาบและเกลียวกราวโครมคราม เหมือนมีพายุใหญ่ แทบจะหักลง ทั้งที่อื่นไม่มีลมเลย เสียงอะไรต่ออะไรหล่นร่วงตุ๊บตับไปทั่วลานบ้าน พอนานวันเข้าคนงานที่เคยอยู่ในบ้านมากคนด้วยกัน เกิดกลัวภูตผีปีศาจ เหล่าลูกเล็กเด็กแดงก็ชักจะไม่สบาย เลยขอย้ายออกจากบ้านไปหมด ขอไปอยู่ที่อื่น จะมาทำงานเฉพาะกลางวันเท่านั้น ในบ้านเราจึงเหลือคนเฉพาะที่อยู่บนเรือนเพียง 7-8 คนเท่านั้น
เอ๊ะมันเลยกลายเป็นกลียุค
นั่นน่ะสิกลางคืนเขาจะมีภูตผีเดินเต็มบ้านทุกคนหวาดกลัวนอนไม่หลับสีรู้เรื่องแล้วจึงกลับไปบ้านและนอนค้าง2-3 คืนเพื่อดูเหตุการณ์ให้แน่กับตาตนเอง ก็พบว่าที่บ้านเดี๋ยวนี้น่ากลัวจริงๆมันเงียบเหงา เมื่อตกเวลาชิงพลบพอค่ำมากเข้าแผ่นดินกระเทือนเหมือนมีคนมากคนเดินบ้างเต้นบ้างกึกก้องหมูหมาเห่าและหอนกันเกลียวกิ่งไม้ยวบยาบก้มกล้ามเหมือนจะหักโค่น คนบนบ้านทั้งหมดขวัญเสียไม่มีใครกล้าลงไปดู พอเช้าขึ้นก้อนดินและอิฐกราดเกลื่อนไปทั่วแผ่นดินนี่แหละที่สีได้ไปเห็นมากับตาตนเอง และเมื่อก็รู้กันอยู่แก่ใจว่าคนทั้งหมดไม่ได้ไปทำให้เกิดแล้วใครกันเป็นผู้ทำ
เอ๊ะแปลกอยู่ ผมพูดเหมือนคลาง
ทั้งพ่อและแม่อีกพวกญาติที่อยู่ด้วยกันสงสัยว่าญาติอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งทำการค้าอย่างเดียวกับเรา จะหาหมอผีมาทำพิธีแกล้งเราให้มีอันเป็นอย่างนั้น
ประภาสีพูดแล้วมองตาผมนิ่งอยู่เพื่อฟังความเห็นของผมว่าจะเป็นแง่ใด ผมถอนใจใหญ่อย่างยุ่งยากใจ ยังตัดสินใจไม่ถูกว่าเหตุการณ์นั้นมันมาจากอะไร ญาติอีกกลุ่มที่เราสงสัยนั้นเขาอยู่ที่ไหน ผมถาม
อ๋อเขาอยู่บ้านใกล้ๆเรานั่นแหละ กลุ่มเขาไม่ลงรอยกับกลุ่มเรามานานแล้วสาเหตุจากการค้าขัดกัน เดี๋ยวนี้ถ้าเขาเห็นหน้าพวกเราเขาจะพากันยิ้มเยาะซุบซิบและหัวเราะกัน เราก็ปักใจว่าเขาเยาะเย้ยและสมน้ำหน้าเรา
สีหน้าของเธอชัดแจ้งว่าใจเชื่ออย่างที่พูด มันน่าคิดเหมือนกัน ผมว่าสมัยจะหารือกับคุณนบดูก่อนว่าความตื้นลึกของเรื่องชนิดนี้มันจะแค่ไหน
ดีทีเดียวให้คุณนพท่านวิเคราะห์ดูเพราะเราทั้งหมดก็เพียงสงสัย ไอ้ความวิบัติน่ะมันวิบัติละแต่มันจะมาจากอะไร
ประภาสีเห็นด้วย โรงเรียนเลิกแล้วผมกลับมาวัดก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณนบฟังอย่างถี่ถ้วนและที่ประชุมของเรามีคุณนบครูพยงนายมั่น ก็เห็นว่าผมควรจะไปค้างคืนที่บ้านประภาสีสักคืนสองคืน ไปดูด้วยตาตนเองอย่างแจ่มแจ้งแล้วกลับมาประชุมกันอีกทีถ้ามันเป็นไปด้วยอำนาจผีจริงๆพวกเราก็พอจะเล่นงานกับเขาได้ พอถึงวันเสาร์ ผมก็บุกไปนครนายกกับประภาสี บ้านเธออยู่ห่างเมืองไปหน่อยหนึ่งผมเข้ากราบเคารพบิดามารดาเธอและอธิบายความประสงค์ที่จะเข้าไปสังเกตการความวิบัติต่างๆที่มีขึ้นในบ้านนั้นก็เป็นที่เข้าใจกัน ถ้าเป็นด้วยอำนาจภูตผีปีศาจตามที่สงสัยว่าจะมีผู้มากลั่นแกล้งให้เกิดทางผมก็จะขอเข้าแก้ไขแก้ลำไปตามกาล ผมได้ลงเดินสำรวจในบริเวณบ้านที่กว้างใหญ่โดยมีญาติประภาสีนำเดินดูจนทั่วบ้าน เริ่มต้นตั้งแต่รั้วบ้านด้านหน้าตั้งแต่ชิดถนนรถเดินด้านซ้ายมือชิดรั้วกั้นเขตบ้าน มีโรงใหญ่เป็นฉางเก็บข้าวเปลือกและมีห้องแถวอีกมากห้องเป็นที่พักของคนงาน แต่เวลานั้นก็ปิดเงียบทุกห้องเพราะคนงานกลัวผีหนีไปอยู่ที่อื่นหมด จึงทำให้เงียบน่ากลัว มีถนนที่เป็นทางรถยนต์สำหรับบรรทุกข้าวเปลือกส่งขายตามโรงสีทั่วไป ด้านหนึ่งตรงไปออกประตูใหญ่ที่ติดถนนหลวงและอีกด้านหนึ่งก็สร้างย้อนถอยหลังไปลงหลังบ้านที่เป็นชายน้ำสำหรับให้คนงานหาบข้าวขึ้นจากเรือมาส่งเข้ายุ้งฉาง ที่ประตูด้านชายคลองนั้นมีคนชราผัวเมียเฝ้าประตูอยู่โดยมีบ้านหลังเล็กๆให้อาศัย ครั้นแล้วผมก็เลี้ยวเข้าด้านหมู่ไม้ใหญ่ที่คลึ้มเหมือนป่า มีมะม่วงกระท้อนลำไยมะไฟชมพู่ กลางวันเป็นที่ร่มเย็นน่าสบายถ้ากลางคืนก็น่ากลัวแน่ๆต้องมืดคลึ้มไปทั่วบริเวณนั้น ข้างล่างไม่มีคนอยู่เลยมีแต่ทางหลังบ้านก็เป็นคนชรา2 คนเท่านั้น คนบนบ้าน 7-8 คนค่ำแล้วก็ไม่มีใครลงดินเลยต่างกลัวความวิบัติทุกคน เรื่องของขโมยนั้นพอพึ่งสุนัขในบ้านได้มีมากตัวอยู่ใหญ่ๆทั้งนั้น ผมขอเลือกที่นอนทางเฉลียงบ้านเป็นที่โล่งพอจะได้ดูการเคลื่อนไหวต่างๆได้ถนัด ผมจะนำเหตุการณ์ที่เห็นไปรายงานคุณนพให้ถี่ถ้วน นับแต่เวลาพระอาทิตย์ตกดินแล้วข้างล่างก็เงียบเสียงคน มีแต่เสียงสุนัขวิ่งเล่นหยอกล้อกันอยู่ ในคืนนั้นผมสะดุ้งใจอยู่หลายตอน ตอนแรกมีเสียงอะไรร้องวิเวกเย็นโหยหวนในหมู่ไม้มืด จะเป็นเสียงสัตว์อะไรยังไม่แน่ แต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นเสียงสัตว์ประเภทอีเห็นหรือชะมด เพราะพวกนี้ชอบอาศัยคบไม้อยู่ในเวลาค่ำมืดเพราะในบ้านนี้หลายแห่งที่ห่างออกไปยังเป็นป่าดงไม้รกอยู่ เป็นธรรมดาของชนบทที่ยังไม่เรียบและเตียนไปอย่างกรุงเทพได้ มีบ้านคนบ้างมีป่าไม้บ้างสลับกันอยู่ เสียงต่างๆย่อมมาจากเสียงสัตว์นกกลางคืนก็หลายชนิดนกแสกร้องกรีดหัวใจผ่านไปบ้างนกกุ๊กร้องอยู่บนไม้สูงสะท้านใจ แต่อีกตอนหนึ่งของคืนนั้นผมก็ได้พบความวิบัติของอากาศคือคล้ายๆจะเป็นพายุปั่นป่วน กิ่งไม้ในบ้านที่เป็นป่านั้นเกลียวกราวซ่าๆเหมือนจะหักจะโค่น พร้อมกับเสียงดินทรายก้อนเล็กใหญ่ ร่วงกราวไปทั่วบ้าน สุนัขก็เห่ากันแซ่อย่างตกอกตกใจแล้วก็เลยหอนเลยเห่าอย่างน่าขนลุกขนพอง บิดาประภาสีห่วงผมว่าจะตกใจกลัวจึงเดินออกมาพบกับผมความวิบัติได้เป็นไปอีกหน่อยแล้วก็หยุดเงียบไปผมจึงได้หลับไปได้ แต่พอรุ่งเช้าก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นคือมีตำรวจมาเชิญเจ้าบ้านไปที่สถานีตำรวจ โดยมีเจ้าทุกข์หลายคนว่าเป็นคนเดินถนนเมื่อคืนนี้ถูกก้อนดินแข็งๆและก้อนอิฐขว้างออกไปจากบ้านเราถูกหัวเขาแตกและปูดโปนไป2 คน และก้อนอิฐก้อนดินที่ร่วงหล่นอยู่ที่ถนนนั้นมากมายอยู่ ซึ่งนับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในคืนที่ผมไปนอนค้างนั่นเอง พ่อแม่ประภาสีตกใจมาก ต่างพากันไปสถานีตำรวจผมก็ไปกับเขาเพื่อให้การเป็นพยานตามที่รู้เห็น เป็นการสอบสวนที่ยุ่งยากแก่ทางการตำรวจนัก จะว่าเหตุเกิดเพราะพายุแต่พายุก็ไม่มีแม้จะมีจริงพายุอะไรจะพัดเอาดินทรายและก้อนอิฐไปทำกับคนเดินถนนได้ พยานทั้งหมดก็เป็นคนบ้านเดียวกันทั้งนั้นยากจะฟังเป็นหลักฐานแน่นอนตำรวจต้องมาตรวจที่บ้านและก็พบอิฐและก้อนดินแข็งๆร่วงเกลื่อนลานบ้านทั้งกิ่งไม้ใบไม้เหล่านั้นก็แสดงว่าเป็นอาการของพายุจริงๆสอบสวนคนในบ้านทั้งหมดก็เป็นเสียงเดียวกันว่าทุกคนอยู่บนบ้านไม่มีใครลงไปข้างล่างเลยตาแก่ยายแก่ท้ายบ้านก็ว่ากลัวพายุปิดประตูอยู่ในห้องไม่กล้าออก ใครเล่าครับจะพูดกับตำรวจว่า ความวิบัตินั้นเกิดจากการกระทำของปีศาจจึงอึกอักไปตามๆกัน ตำรวจเองก็ประหลาดใจพยานสิ่งของมันบอกว่ามีพายุ แต่พายุใกล้เคียงก็ไม่มีจะเอามาช่วยเป็นพยานได้ เจ้าบ้านเลยต้องเสียเงินค่ารักษาพยาบาลและค่าทำขวัญแก่เจ้าทุกข์ไป เหตุนี้ก็เป็นที่อื้อฉาวในย่านใกล้เคียงนั้นทั้งหมด มีผู้คนมาดูก้อนอิฐก้อนดินกันหลายกลุ่มและพูดจากันไปต่างๆและก็ไม่ต้องสงสัยว่าญาติประภาสีกลุ่มหนึ่งจะไม่หัวเราะกันก้ากไป ถ้าทางเขาเป็นผู้ทำให้เป็นขึ้น ทางตำรวจเคยจำได้ว่าไม่กี่คืนมาบ้านนี้ถูกกล่าวหาจากชาวเรือที่จอดอยู่ชายฝั่ง ว่ามีก้อนอิฐก้อนดินขว้างไปจากในบ้านมากมายแต่บังเอิญไม่มีใครเป็นอันตรายบิดาประภาสีปวดเศียรเวียนเกล้ารับรองกับตำรวจว่าจะระวังที่สุดไม่ให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก แต่ก็แจ้งกับตำรวจว่าที่บ้านมันมีอันเป็นอย่างนี้มาหลายคืนแล้วไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร จึงขอร้องตำรวจให้มาซุ่มดูเหตุการณ์สัก 2-3 คนโดยเจ้าบ้านจะมีเงินสมนาคุณบ้าง ผมสังเกตการยืนโลงอยู่ก็มี ผมเป็นขาประจำอีกคนประภาสีกับผมแทบไม่มีเวลาจะได้พูดได้คุยกันเลยวุ่นอยู่แต่เหตุวิบัติตลอดเวลา เจ้าบ้านได้จัดให้ตำรวจอยู่ที่ลานบ้านเพื่อจะได้เคลื่อนไหวได้ทันการถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้น ผมเองนอนที่เก่าและมีไฟฉายอย่างแรงไว้ด้วย ในคืนนั้นประมาณสัก3 ทุ่มก็มีเหตุวิบัติขึ้นอย่างผิดหูผิดตา คือต้นไม้ใหญ่เหล่านั้นก็เกิดยวบยาบไหวตัวคล้ายมีพายุ และค่อยๆแรงเข้าแรงเข้าอึงคนึงตำรวจออกวิ่งว่อนฉายไฟฉายไปตามดงไม้นั้นผมเองก็วิ่งชิดขอบลูกกรงเฉลียงช่วยฉายไฟไปทั่วๆและเจ้าบ้านก็ฉลาดเฉลียวแอบติดไฟสปอตไว้หลายดวงเปิดสว่างจ้า แต่ก็ไม่มีใครจะเห็นที่มาของเหตุนั้น เห็นแต่ความป่วนปั่น ก้อนดินก้อนอิฐก็ปลิวว่อนล่วงทั่วลานบ้าน ตำรวจถึงแก่วิ่งหลบกันวุ่นวาย และบัดนั้นเองก็มีเสียงคนร้องอยู่ที่ถนนหน้าบ้านว่าถูกปาด้วยอิฐ ตำรวจได้วิ่งไปเปิดประตูบ้านออกไปพบก้อนดินเกลื่อนถนน มีรถสามล้อ2 คันร้องว่าถูกขว้างแต่ไม่เจ็บปวดอะไรมากนัก ความอลเวงนี้ตำรวจเห็นอยู่กับตาและประสบด้วยร่างกาย ลานบ้านกว้างใหญ่และโล่งโถงถ้าคนในบ้านจะทำขึ้นก็ต้องเห็นเพราะไฟสว่างทั้งบ้าน ตำรวจจึงพูดไกล่เกลี่ยกับพวกสามล้อให้สงบลงสามล้อก็เชื่อฟังเพราะเห็นอยู่ชัดๆว่าตำรวจก็อยู่ในบ้านแท้ๆคนในบ้านจะทำการขว้างปาได้อย่างไรกัน เมื่อตำรวจกลับเข้ามาในลานบ้านแล้วก็มองเห็นพุ่มไม้ใหญ่นั้นลู่ยวบยาบ ดูด้วยตาเหมือนมียักษ์ตัวสูงใหญ่ยืนเอามือลูบและปาดยอดไม้เล่น ตำรวจชักจะวุ่นวายเรียกพวกกันเข้ารวมกลุ่มดูว่าตำรวจชักจะรู้ว่าความวิบัตินั้นมันเกิดจากอำนาจอะไรเขาเห็นชัดแก่ตาของเขาเอง บิดาประภาสีหยิบปืนลูกซองจะกระหน่ำไปที่ดงไม้นั้นแต่ตำรวจขอร้องไว้ ตอนดึกของคืนนั้นเหตุการณ์ได้เงียบลงเองทั้งคนบนบ้านและตำรวจก็ได้หลับนอนตลอดรุ่งเช้า ตำรวจกลับไปรายงานทางที่ทำการ ส่วนทางผมห่วงทางโรงเรียนต้องกลับกรุงเทพประภาสีก็ห่วงการเรียนจึงจะกลับพร้อมกับผมขอให้ทางบ้านคุ้มกันเหตุวิบัติไปก่อน ผมขอร้องว่าขอรถจิ๊บเล็กผมสักคันจะรีบไปรับผู้ที่จะมาแก้ลำกับเขาบ้าง เหตุการณ์ที่เห็นนั้นใช่แน่ๆว่าเป็นการกระทำของปีศาจ แล้วก็มีผู้แกล้งเราอย่างเห็นชัด ผมก็ได้รถจิ๊บดังขอผมขับมากรุงเทพไปส่งประภาสีที่บ้านพักของญาติแล้วจึงบึ่งกลับเข้าวัดระฆัง รายงานเหตุการณ์กับคุณนบอย่างถี่ถ้วนตามที่เห็น อีกทั้งให้เหตุให้ผลต่างๆเพิ่มเติม คุณนบนิ่งฟังอย่างสุขุมถามบ้างอะไรบ้างอย่างเพียงพอแล้วจึงสั่งให้ผมเตรียมตัวถือจดหมายไปหาเพื่อนเกอคือนายชิดนายชวนที่ศรีราชาในวันรุ่งขึ้น นายชิดนายชวนเป็นเพื่อนรักสนิทของคุณนบจริงๆพออ่านจดหมายแล้วสองพี่น้องก็จัดแจงข้าวของในพิธีเกี่ยวกับภูตผีปีศาจลงกระเป๋าอย่างพร้อมมูลเหาะลิ้วมากับผมถึงกรุงเทพ ผมตรงไปส่งข่าวประภาสีก่อนให้เตรียมตัวไปนครนายกเมื่อมารับ แล้วจึงพาพี่น้องสองเสือมาพบกับคุณนบเพื่อหารือในพิธีการกันส่วนผมไปตรวจงานที่โรงเรียนมอบหมายการงานกับผู้ช่วยและบอกครูพยุงว่าผมจะต้องยุ่งกับเขาหลายวันหน่อย รุ่งเช้าจัดแจงออกเดินทาง คุณนบต้องตามไปดูพิธีด้วยผมขับจิ๊บมารับประภาสีแล้วดิ่งออกทางใหม่เป็นการถือเคล็ดไม่เดินทางที่เคย คุณนบสั่งเดินทางลัดเข้าริมคลองรังสิตไปเลี้ยวเข้าทางนครนายกด้านโน้น ในคืนแรกเราตั้งท่าสังเกตการกันก่อน เจ้าบ้านจัดที่นอนให้พวกเราที่เฉลียงที่ผมเคยนอนอยู่ก่อน ในคราวนี้ตำรวจก็คงมีอยู่อีก2 คนเพราะในระยะที่ผมกลับกรุงเทพทางบ้านนี้ก็มีวิบัติตามเคย จึงต้องพึ่งตำรวจอยู่ไม่ขาด เรื่องก้อนอิฐก้อนดินมาตามเคยและก็เป็นอย่างเก่าประเภทลมหอบดินและอิฐไปโปรยท่วมในบ้านและถนนหากแต่กลางคืนคนไม่ค่อยผ่านทางนั้นเสียแล้วเข็ดขยาดกันเปลี่ยนเป็นเดินทางถนนอื่นค่ำลงถนนนั้นก็เงียบวังเวงไปด้วย นายชิดนายชวนเขาต้องการความสบายใจเขาต้องดื่มเหล้าให้จิตใจคึกคะนองเจ้าบ้านจัดการเป็นอย่างดีผมก็เลยรวมกลุ่มอยู่ด้วย เมื่อรวมขากันอย่างนี้เรานั่งนอนเล่นกันที่เฉลียง รู้สึกว่าไม่ดึกนัก ความวิบัติก็เริ่มต้น และก็เป็นอย่างที่เคยต้นไม้ใหญ่สำแดงเดชก่อนแต่มีแปลกกว่าไปอีกที่ว่าคราวนี้แผ่นดินกระเทือนหนักราวกับแผ่นดินไหว ทุกคนตกใจหมดเว้นแต่พี่น้องสองเสือดูเขาเฉยๆผมพยักหน้าบอกให้เขาดูความอลเวงเขาก็พยักหน้าตอบ ทั้งไฟฉายไฟสปอร์ตของเจ้าบ้านก็สว่างไสวไปหมด แต่ก็มองไม่เห็นอะไรตามเคยแผ่นดินสนั่นคล้ายมีคนวิ่งไล่กันเล่น ตำรวจสองคนยืนพะว้าพะวังพายุไม่มีแต่มันเป็นอะไร ปล่อยเขาคืนหนึ่งพรุ่งนี้ขอตรวจให้ทั่ว นายชวนพูด ผมคิดถึงตำรวจแล้วก็สงสารเห็นอกเห็นใจเขาอย่างยิ่งเขาจำใจมาตามหน้าที่ เหตุการณ์มันก็บอกชัดอยู่แล้วว่ามันเกิดด้วยแรงอะไรผมเลยตัดใจเรียกตำรวจ ขึ้นมานั่งคุยกันข้างบนดีไหมคุณ อ๋อดีครับ อีกคนรีบตอบทันทีผมเลยถือตัวเป็นเจ้าของบ้านเปิดประตูรั้วให้ทั้งสองขึ้นมาข้างบน ผมรู้สึกแย่เหมือนกันอยู่สองคนข้างล่าง ตำรวจบ่นขึ้นพวกคุณเห็นว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันเป็นอะไรกันแน่ครับ ตำรวจถามพวกเรา ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละหมู่ คุณนพเป็นคนตอบมันก็ชัดเจนอย่างไม่มีปัญหาอะไรอีกแล้ว นั่นสิครับผมไม่รู้ว่าท่านสารวัตรจะว่าอย่างไรท่านไม่มาเห็นเอง หมู่คนนั้นพูด หมู่รายงานไปตามที่เห็นก็แล้วกันหมู่กับผมก็เห็นมาอย่างนี้หลายวันแล้ว ผมพูด ผมมาเฝ้าอยู่นี่ก็เท่ากับมาเป็นพยานเท่านั้น ตำรวจว่าจะมาคุ้มกันอะไรก็หาไม่ก้อนอิฐก้อนดินนั่นมาจากไหนก็ไม่มีทางรู้ถ้าไปถูกคนเดินถนนเข้าก็มีเรื่องจะปิดถนนก็ยากครับ มันเป็นถนนหลวงแท้ๆนายหมู่พูดอย่างอ่อนใจพวกเราไม่ได้บอกกับเขาว่าเรามีแผนการอะไรพูดไปมันก็ไม่มีอะไรพิสูจน์เสียปากนิ่งดีกว่า เหตุการณ์สงบลงบ้างมีบ้างบางคราวสุนัขหลายตัวหอนขลมถมเถวิ่งไปตามหมู่ไม้แล้วกลับวิ่งหนีมาผมถือไฟฉายผมมือไวฉายไฟไปเลยแต่ก็ไม่มีวี่แววอะไร แม้อยู่ข้างบนเขายังชั่วหน่อย ตำรวจบ่นอ่อย อยู่ด้วยกันนี่แหละคุยบ้างนอนบ้างตามสะดวกคุณนบว่าแล้วจุดบุหรี่สูบ รุ่งขึ้นเมื่อเสร็จอาหารแล้วตำรวจกลับไปรายงานตามหน้าที่ เราทั้งหมดก็ลงเดินตรวจแถวใต้ต้นไม้ใหญ่ นายชิดเอาไม้ตะพดเที่ยวเขี่ยดินที่ไม่เรียบคล้ายจะสงสัยว่ามีอะไรมาฝังไว้ แต่นายชวนเดินนิ่งพนมมือแค่อกปากขมุบขมิบไปตามขาที่ก้าวไปแต่ละก้าวครู่หนึ่งนายชวนก็พูดว่า เอาละได้การแล้วขาเดินกลับนี้ขอให้ทุกคนช่วยกันเดินแหงนหน้าดูตามกิ่งไม้และคบไม้พบอะไรแปลกตาให้หยุดเดิน นายชิดพยักหน้าเข้าใจดี พอเดินไปถึงต้นหนึ่งก็หยุดแหงนดูแล้วร้องขึ้น คุณสมัยไปเอาไม้สอยผลไม้มาทีเอาอันยาวๆด้วย ผมออกวิ่งอ้อมไปขึ้นบันไดทางหลังเรือนแล้วเลือกเอาไม้สอยที่มีตะกร้อปลายไม้มาผมรีบสอยสิ่งที่เห็นโดยเร็ว มันเป็นชิ้นอะไรไม่รู้เล็กๆมีสายเชือกคล้ายป่านว่าวแต่มีสีดำผูกชิ้นเล็กๆนั้นห้อยอยู่ เมื่อสอยลงมาแล้วต่างก็ดูกันทุกคนมันเป็นแผ่นไม้เล็กๆแกะเป็นหน้าผีอย่างหยาบๆและมีเลขยันอะไร 2-3 ตัว นายชวนรีบเอาเข้าห่อด้วยผ้ายันเล็กๆที่เขาติดกระเป๋ามาเราค้นไปจนทั่วทุกต้นไม้ และก็ได้ผ้าผีนั้นมา5 ชิ้นนายชวนเอาเข้าห่ออย่างรีบเร่ง <laughs> มันใช้วิธีขว้างไอ้เนี่ยเข้ามาติดตามยอดไม้ นายชวนพูดแล้วหัวเราะ <laughs> มันถึงได้สำแดงเดชตามยอดไม้มากกว่าที่อื่น มีการทำกันแน่ๆอย่างที่เขาคิดกันคุณนบว่าไปหาเจ้าบ้านกันเถอะ เมื่อขึ้นเรือนแล้วเราก็รายงานเรื่องให้เจ้าบ้านทราบบ้าง ตอนนี้ต้องดื่มเหล้าฉลองกันเสร็จแล้วเราชนะอย่างเด็ดขาด นายชวนว่า ครั้นจัดเหล้ากันมาตอนกลางวันนั่นนายชวนนายชิดดื่มกันอย่างสบายวางแก้วแล้วพูดกับเจ้าบ้านว่า เอาละครับคืนนี้ไม่มีอะไรอีก นายชวนพูดอย่างแน่ใจมั่นใจในวิชาของเขา ทีนี้ผมอยากทราบว่าญาติกลุ่มหนึ่งที่คุณสงสัยใจน่ะ เขาอยู่ที่ไหน นายชวนถาม อ๋อถัดเราไปนี่3 บ้านเดินถนนไปก็เห็นอยู่ริมถนนเหมือนกันเดินไปชายน้ำก็ได้อีกทางเขาก็อยู่ในลักษณะเดียวกับเรา เจ้าบ้านบอก นายชวนหันดูหน้านายชิด เอากับเขาบ้างสินะเราลงมาแล้วก็ต้องเอากันละทำมาก็ทำไป นายชวนพูดกับนายชิดแล้วหัวเราะอย่างสนุก <laughs> คุณครับเย็นนี้ต้องหาไม้ซางเป่านกให้ผม1 อันแล้วขุดดินเหนียวให้ผมก้อนหนึ่งอย่าลืมนะครับต้องหาให้ได้ นายชวนสั่งเจ้าบ้านแล้วก็กระซิบอะไรกับนายชิดแล้วลงจากเรือนพยักหน้าชวนผมลงไปด้วย นายชิดเป็นผู้กระทำการเดินไปก้มกำทรายตามพื้นสาดไปทั่วๆบ้านแล้วชวนให้ญาติของประภาสีออกเดินไปทางชายน้ำไปชี้บ้านฝ่ายโน้นให้ดู ญาติของเจ้าบ้านได้พานายชวนหายออกไปนอกรั้วชายน้ำครู่เดียวก็กลับมา <laughs> คืนนี้เอาบ้างละ นายชวนพูดแล้วยักคิ้วกับนายชิด ตกเย็นเรากินข้าวกินปลากันแล้วนายชวนนายชิดก็เตรียมตัวเรื่องไม้ซางเป่านกกับดินเหนียว พอพลบค่ำนายชวนก็เรียกผมกับนายชิดออกไปหลังบ้านด้วยกันเดินเลาะไปตามชายน้ำส่วนคุณนบให้อยู่คุยกับเจ้าบ้านไม่ยอมให้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ไม่ควร เราคลำความมืดไปตามทางเดินชายน้ำครู่หนึ่ง นายชวนก็หยุดยืนมองไปข้างหน้ามีบ้านหนึ่งที่มีรั้วบ้านแข็งแรงอย่างเดียวกับบ้านพวกเรา นายชวนปั้นดินเหนียวอย่างเงียบๆแล้วยัดเข้าลำไม้ซางแล้วยกขึ้นเป่าไปยังหมู่ไม้ข้างหน้า เขาเป่าไปเป่าไปหลายลูกแล้วโยนก้อนดินเหนียวที่เหลือทิ้งน้ำ จึงชวนกันเดินกลับแวะทักทายคุยกับผู้ชราที่เฝ้าประตูหลังบ้านนิดหน่อยแล้วจึงกลับขึ้นเรือน <laughs> คืนนี้บ้านเราจะเงียบเรียบร้อยแล้วครับคอยฟังข่าวบ้านโน้นเขาบ้างเถอะครับ นายชวนพูดกับเจ้าบ้านแล้วสองพี่น้องก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนานด้วยความมั่นใจในพิธีของเขา เจ้าบ้านก็หัวเราะด้วยดีใจที่บ้านตัวจะสงบเงียบ เราจึงนั่งคุยกันไปและคอยดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่ ตำรวจไม่ส่งคนมาคุมเหตุการณ์เพราะเชื่อว่าทางบ้านพวกเราไม่ได้ก่อการอะไร หากแต่เกิดขึ้นด้วยความประหลาดที่ยังไม่รู้ว่าอะไรเท่านั้น จึงสั่งงดการมาควบคุมในคืนนั้น และก็เป็นการน่าประหลาดนักที่เหตุการณ์สงบจริงตามคำพูดของนายชวนดังคำประกาศสิทธิ์ของผู้ยิ่งใหญ่ ทุกคนนอนหลับกันตลอดคืน พอรุ่งขึ้นตอนสายพวกเราทั้งหมดก็ลาเจ้าบ้านกลับ เพราะเกี่ยวกับต่างคนมีธุระติดตัวอยู่ทุกคนเจ้าบ้านจึงจัดรถคันใหญ่ให้ขับมาส่งเราที่กรุงเทพ คุณต้องส่งข่าวให้ทางเราทราบบ้างนะครับ ว่าทางพวกเขาจะมีอะไรกันบ้างแต่ว่าไอ้นี่ เขาชูผ้ายันที่ห่อตุ๊กตาผีให้พ่อประภาสีดูผมจะจัดการแก้ลำกับเขาบ้างพอหอมปากหอมคอ <laughs> พูดแล้วหัวเราะเอาห่อผ้ายันกลับใส่กระเป๋า เรากลับถึงกรุงเทพกันแล้วหลายวันทางบ้านประภาสีจึงส่งข่าวมาที่ประภาสีว่า ทางบ้านพวกเราไม่มีอะไรแล้วสงบดีทุกอย่างแต่ทางบ้านพวกโน้นเกิดโกลาหลเช่นเดียวกับที่บ้านเราเคยถูก ต้องไปสถานีตำรวจเช่นกันเพราะมีก้อนอิฐก้อนดินไปโปรยใส่พวกชาวเรือทางชายน้ำหัวปูดหัวโนกัน คุณนบอธิบายว่าทางฝ่ายโน้นให้หมอผีทำภาพแกะสลักผูกเชือกโยนเข้ามาในบ้านเรา ก็พอจะค้นหากันได้ แต่ฝ่ายทางนายชวนนายชิดทำต่อไปเป็นดินเหนียวเป่าด้วยไม้ซาง ย่อมจมดินจมทรายหาไม่พบแน่ ถ้าเป่าไปติดต้นไม้ก็แห้งอยู่ใครๆก็คิดว่าดินไม้ซางที่เด็กเป่านก ที่ไหนจะแกะจะเก็บไปแก้อาถรรพ์กันได้ เรื่องอย่างนี้ถ้าลงถูกแก้ลำจะกลับเข้าตัวผู้ทำไว้ก่อนลำบากมาก